คือกำไรดี PE ต่ำใช่ไหม แล้วก็มีความเข้มแข็งอะไรของเขาในระดับหนึ่ง และผมก็คิดว่า property เนี่ยมันก็ยังมี demand ไปนะคือไปเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ถึงกับ down อะไรเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเหตุผลเพราะว่า property เนี่ยมันมีคนเล่นเยอะมาก ทีนี้บริษัทที่อยู่นอกตลาดบริษัทเล็กๆมันค่อยตายไป จะมาถึงแม้ว่ายอดโดยรวมมันไม่เพิ่มเลยหรือลดลงด้วยซ้ำแต่บริษัทที่ดีๆเด่นๆเขาก็ขายก็ได้ไปเรื่อยๆมันมีเป็นธุรกิจที่กำไรดีนะกำไรดีอะไรต่างๆดีหมด
อืม
ที่ดูแล้วไม่แพงเป็น VI ใช้ได้หมด เพียงแต่เรากลัวนิดหนึ่งสำหรับผมนะว่าเฮ้ยบางครั้ง property เกิดปัญหาขึ้นมาก็เหนื่อยหนัก
อืม
ใช่ไหมผมก็อยากจะมี safety net อีกขั้นหนึ่ง อยากจะดูว่าเขามีทรัพย์สมบัติอะไรที่มันเหมือนกับว่า ในกรณี property แย่อะไรแย่ เขายังมีตรงนี้หากินได้ใช่ไหมมีอะไรหากินได้เยอะ ที่ยังพอแบบว่าให้เราอยู่ได้พูดง่ายๆ นะยังมีกำไรมีจ่ายปันผลมีอะไรแล้วก็ไม่ที่สำคัญอันหนึ่งที่จำเป็นก็คือว่า ฐานะการเงินต้องแข็งแกร่ง อย่ามีปัญหาการที่แบบว่ามี safety net เนี่ยนะซึ่งเราไปดูหลายบางบริษัทเขามี safety net สูงมากนะถ้ามีบริษัท ที่ไม่เกี่ยวกับ property ตรงๆด้วยนะที่มาจาก จะถูก affect จาก ภาวะเศรษฐกิจไม่เหมือนกันนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะบางบริษัทมีห้างใหญ่โตบางบริษัทมีร้านใหญ่โตซึ่งไอ้พวกนั้นก็ใหญ่
ค่ะ
มันพอจะมาช่วยชดเชยได้
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะ พวกนั้นนะจริงๆบางทีถ้าดูโดยงบเฉยๆอะไรเฉยๆเนี่ยอันนี้อาจจะดีดูดีกว่า แต่ว่าบริษัทอย่างนี้คือยังไม่มี safety net มากเท่านะถ้าเกิดอะไรใหญ่ๆขึ้นมาเขาช็อกกว่า บริษัทพวกนั้นก็บอกเฮ้ยยังไงเขาก็อยู่ได้เขามีทรัพย์แหล่งรายได้อีกหลายทางแล้วก็ฐานะการเงินดีมากไม่ต้องห่วงอะไรต่างๆโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า
อืม
property จำนวนมากเลยเนี่ยเป็น value stock ตัวเนี้ยมันน่าสนใจเพียงแต่คนกลัวก็ไม่ยอมจ่าย
อืม
พรีเมียมให้อะไรให้ นะแล้วมันก็มีคู่แข่งเยอะก็
อืม ค่ะ
หมายก็มีหุ้นหลายตัวให้เลือก คนก็เลยแบบไม่รู้สึกว่า น่าสนใจที่จะต้องไปซื้อมันดูถูกแบบนี้ถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่นนี่นะ
ค่ะ
แย่งกันตายเลย property เนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงนะต้องยอมรับเวลาเกิดวิกฤตเนี่ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นภาคที่เสี่ยง
อืม
เข้าใจไหมเพราะว่า
ค่ะ
พอเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยคนไม่มีปัญญาราคา property ลดลงคนทิ้งบ้านอะไรต่างๆสารพัดคนหยุดซื้อบ้าน แล้วก็บางทีดอกเบี้ยสูงๆอะไรเงี้ยคือ มันเป็นภาคที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะ
ค่ะ
ภาคที่ค่อนข้างอ่อนไหวเพราะฉะนั้น ก็ผมนึกบอกไงผมก็กลัวไงว่าดูดีๆทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดปึ๊บขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ เรียกว่าคะแนนติดลบในส่วนนี้
อืมค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าบริษัทไหนเขาบอกว่าเฮ้ยของเขาปลอดภัยนะต่อให้เกิดวิกฤตของในภาคของเขาเขายังอยู่ได้ อันนี้แสดงว่าได้คะแนนบวก property ที่ดังๆในตลาดทั้งหมดตอนเนี้ยมือเก่าทั้งนั้นเลยมือเก่า
ค่ะ อือฮึ
อายุพอๆกับผมเป็น <laughs> ไม่รู้แทบทุกบริษัท
ค่ะ
ใช่ไหมผมรู้จักมาตั้งแต่ไม่ตั้งแต่สมัยผมทำงานใหม่ๆ ถ้าให้ผมเลือก
ค่ะ
property ที่แบบทั่วๆไปเนี่ยต้องมี safety net เพิ่มอีกไง
ค่ะ
ต้องมีแบบว่าเฮ้ย แทบจะบอกว่า property นี่เป็นส่วนหนึ่ง
มีรายได้จากส่วนอื่น ค่ะ
แล้วรายได้ส่วนอื่นต้องดีไม่ใช่แล้วของใหม่ๆหรือทำอะไรหรือแบบนั้นไม่ใช่
อะฮะ
มันต้องดีด้วยใช่ไหม ซึ่งบริษัทพวกนั้นบังเอิญเขาทำมาก่อนแล้วไงเข้าใจไหมผมยกตัวอย่างเนี่ยไปทำโรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดโรงพยาบาลดีขึ้นมาจนกระทั่ง
ค่ะ
โอ้โห โรงพยาบาลดีขนาดนี้เนี่ยนะ market cap ต้อง
ค่ะ
เผลอเท่ากับบริษัทแม่เลย อย่างเงี้ยถือว่ามี
อะฮะ
safety
อา
แต่ว่าอย่างนั้นเนื่องจากเขายังไม่
ค่ะ
success เขายังเพิ่งเปิดเนี่ย อันนี้ก็ต้องถือว่ารอ
ค่ะ
ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ผมพูดไงว่าเฮ้ยถ้าอยากจะซื้อ
อือฮึ
property สำหรับผมเนี่ยผมต้องมี safety อีกขั้นหนึ่งเลย เช่นคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่มีมูลค่าขนาดนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ส่วนไอ้ property ก็ยังดีอยู่อย่างนี้เอา
อืมค่ะ
<laughs> ถ้าเอา property pure ๆเนี่ยผมก็ยังกลัวไงว่าอ้าวเดี๋ยวมัน down แล้วทำไงอ่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า มันเป็น sector ที่มัน sensitive เยอะ
ค่ะ
แล้วยิ่งแบบว่าคอนโด down เลยนะอ้าวอย่างนี้เขาเหนื่อยนะ อย่างนี้เรายังกลัวอยู่
อืม